โอ้ ตรงบ่
ตรงบ่
ตรงไหน
อุ้ยตรงตรงตรง
ฮะ มันจะเกิดจากของ
ตรงตรง
ไหน
ตรงอยู่ค่ะนั่นดีนั่น
พี่ไก่บ่
เอาละเอาละมันสิกัดเจ้าของ
เออ
เอ้ยพุ่นน่ะคูโคบๆเลยพุ่น <laughs> โอ้ยโอ้ยสมชื่อว่าเพิ่นเลี้ยงอีหลีค่ะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงเลี้ยงมดแดงอีหลีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนค่ะพ่อพ่อกับหมอลำทำเกษตรอีกแล้วจ้ามื้อนี้พาเลาะทงเลาะทาเลาะหัวเลาะสวนคือเก่านั่นล่ะจ้า แต่มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงไม้ป่าค่ะพี่น้องเพิ่นปลูกไม้ป่าหาระดับพิกัดนี่อยู่บ้านคำวังยางตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวเราไปพบพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นเลยจ้า
มีความสุขล้วน
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวแน่จ้า
อ่าชื่อลำไพคงศรีนะคะ เป็น อ่าเจ้าของ อ่าแปลงเกษตรผสมอ่าวนเกษตรนะคะ ของ อ่าเป็นแปลงโคกหนองนา อ่าแต่ว่าผู้เฮ็ดอีหลีน่ะเป็นพ่อบ้าน
ค่ะซื้อเพิ่นว่าซื้อเพิ่นว่า
เพิ่นลาออกชื่อเพิ่นว่าร้อยตำรวจเอกสมพงษ์คงศรี
ค่ะแต่ในเฉพาะแปลงไอ้ นวเกษตรนี่เนาะค่ะเนาะเป็นไม้ป่าเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นว่านาเกษตรเป็นไม้ป่าปลูกผสมผสานกับสวนยางนะคะยางพาราซึ่งตอนนี้มัน
ค่ะ
กระแสมันก็บ่ค่อยลงแต่ว่าเฮาก็ เป้าหมายคือเฮา เฮาจะคืนพื้นป่าให้มันกลับมาถ้าเฮาโค่นยางออกมันก็ยังจะยังมี จะยังมีต้นไม้พวกนี้ยังอยู่
ค่ะ
นะคะ เป้าหมายระยะยาว
ตัวนี้เป็น
หืม
เป็นไม้อหย่างค่ะนี่
อันนี้ต้นนี้เป็นยางนา
เป็นยางหน้า
อ่าอายุหนึ่งปี
มีบอกค่ะหนึ่งปี
ยางนา ตะเคียนเขาก็จะปลูกผสมกันไป
ค่ะ
ค่ะส่วนส่วนยางก็ก็ยังกรีดอยู่ก็กรีดไป ตะเคียน อันนี้พยุงไทย
ค่ะ
อายุมันหนึ่งปี
ค่ะ
อ่าส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็คือสละ สละอินโด
ค่ะ
อ่าลองลองทดลองปลูกเบิ่งเอาพันธุ์มันมาจาก เอ่อผู้ผ่าน
ค่ะ
แต่ก็ยังบ่ทันได้ผลดอก
เพิ่นอาอายุเพิ่นจักเดือนล่ะคะนี่
อ่าต้นนี้นะมันบ่ค่อยงามมันอยู่แน่นี่มันก็น่าน่าจะ อ่าน่าจะสองปี
ค่ะ
ที่ที่อัน ที่เอามานะคะ
ตัวนี้ยังเป็นสวนไม้ป่าอยู่เนาะค่ะเนาะคือว่า
แม่นแม่น
ไม้ป่าหาระดับค่ะหัวหน้า
ป่าหาระดับสูง กลางเตี้ยเลี่ยดินแต่ว่าเอ่อตัวนี้เป็นไม้สูง
ค่ะ
เอ่อไม้สูงก็คือไม้ป่าเนาะไม้กลางกับพวกไม้ผล ไม้เตี้ยกับพวกพริกบะเขือ เอ่อเลี่ยดินกับพวกประเภทที่เป็นเครือ
ค่ะ
แล้วก็ไม้หัว กับพวก เอ่อขิงข่า ตะไคร้กระชายประมาณนั้นแต่ตัวนี้มันเป็น
ค่ะ
อ่า ไม้ประเภทไม้สูง คืออย่างตัวนี้นี่แค่อายุ อายุเขาก็คือหนึ่งปีนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้
แล้วมีการตัดแต่งกิ่งแม่นบ่คะ
อ่า แม่นแต่ต้องต้องแต่งกิ่งค่ะเห็นมัน
หนีบออก ค่ะ
ทรงพุ่ม เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปถ้าเอายางยางมันก็บ่ค่อยงาม
จ้ะ
มันน้ำมันก็บ่ค่อยออกกันละแล้วก็เป้าหมายเฮาก็บ่บ่ว่าจะเอายางตลอดไป
ค่ะคือมีการปรับเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ
เออแม่นแม่นเพราะเพราะถ้าเกิดยางเฒ่าโค่นยางออกถ้าเฮาโค่นยางออกนี่ อ่าที่มันก็จะบ่ได้โล่ง
ค่ะ
มันก็จะยังเป็นพวกไม้ต้นนี้อยู่ไม้ต้นนี้อยู่ เฮาอ่าเฮาบ่ได้ บ่ได้คิดว่าสิ บางคนก็ว่าอันปลูกไม้ป่าเหิงมันได้สิได้ตัดจังซี่นะ
ค่ะ
ปลูกไม้ป่าจะกินอะไร อ่าอยู่ในนี้นี่เฮาลาดลาดเชื้อเห็ดมาแล้ว
ลาดแล้วเรียบร้อยแล้วแม่นบ่คะ
ลาดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวอีก
อืม
เอ่อ
หน้าฝนนี่เห็นผลค่ะ
ครึ่ง แม่น
หน้าฝนนี่เห็นผลแน่นอนที่สำคัญเดี๋ยวนี้มดแดงกัดค่ะ
ก็ก็ คิดว่าเนาะ แต่ว่าหมดแดง
มดแดงค่ะมดแดง
เอ่อความอุดมสมบูรณ์
มดแดงหลายค่ะเริ่มไม่มดแดงแล้วค่ะ
เออเออ
พื้นที่อันที่เพิ่นเฮ็ดป่าอันผสมนี่มีจักไรคะ
ทั้งหมดสิบแปดไร่ อ่าที่ว่าน่ะเกษตรแม่นทั้งหมดในแปลงนี่ที่สิบแปดไร่มันก็จะมีมีหลากหลาย
ทั้งหมดเลยแม่นบ่คะ อ๋อ
ตรงนี้เป็นป่า
ค่ะ
ทางนั้นก็จะเป็น อ้อย
ค่ะ
อ้อยคั้นน้ำ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณหาศูนย์
ค่ะ ฝั่งทางพูนก็เป็นไม้
โตโตโตทางนั้นเป็นยางหน้า
ยางนา ยางนาโดยตรงเลยแม่นบ่คะ
แมนแมนยางหน้าที่อายุอายุหลายกว่านี้เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก็ได้
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
ยางหน้ามันจะมันจะต้นใหญ่กว่านี้
จ้าโอเคค่ะตัวนี้เป็นป่าเฉพาะยางนาแม่นบ่คะพี่ลำไพ
ได้ แม่นแม่นบ่มีบ่มีไม้ป่าอย่างอื่น
เอาเอาอันอันอื่นมาใส่น้ำอยู่บ่คะ
ผม บ่มีแต่ยางหน้าอย่างเดียว
เอา มีแต่ยางนาจังได้ตัวหนูละมดแดงกัดหนูนี่ <laughs> อ๋อเลี้ยงมดแดง
ฮะ มดแดงเขาเลี้ยงมดแดง เออเพราะว่า
อันยางนาอันนี้เพิ่นจักปีคะนี่
ยางหน้าตัวนี้ เอ่อ สี่ปี
สี่ปีแล้วเนาะค่ะ
แม่นสี่ปีบัดนี้ ปีนี้คือเขาจะเอายางออก
เอายางพาราออก
แม่นเอายางพาราออกแล้ว
ให้ยางหน้าคืน
ให้ยางหน้าขึ้น
เออบ่แม่นเกิดเหตุแล้วบ่คะนี่
ยาง เอ่อย่างเพราะว่าเพิ่งลาดเพิ่งลาดเชื้อ
ลาดไปปีที่แล้วนี่เนาะค่ะช่วงหน้าฝนนี่เนาะ
เอ่อปีที่แล้วค่ะแม่นแม่นเพิ่งเพิ่งหน้าฝนถ้าว่าประมาณจัก
อ๋อค่ะ มีมีมดแดงอีหลีเด้อพี่น้อง
เอ่อ
เนี่ยมันกัดหนูอยู่
เลี้ยงเลี้ยงมดแดงเลี้ยงธรรมชาติ
เลี้ยงแบบธรรมชาติแม่นบ่คะ โอ้ย
ตอนนี้คือสี่
นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งใบใหม่ค่ะเพิ่นก็กวด
อืม อ่า ใบใหม่อะเขาก็จะกวดลงเขาก็จะลาดเชื้อ
ค่ะ กวดกวดเขาในทางกลางนี่แม่นบ่คะ
ค่ะ นี่ล่ะพอดีของป่า
กวดเขาทางกลางนี่ค่ะพี่น้อง อืม
เออเฮาได้ป่าเพื่อเฮาบ่คิดว่าเฮาจะตัดต้นไม้
ค่ะมีแต่ปลูกป่าเพิ่ม
แม่นเฮาจะปลูกป่าเพิ่มบ่ได้ว่า
อืม
ปลูกต้นไม้แล้วกินอะไร
ค่ะมันเป็นคำถามเนาะค่ะหัวหน้า
แม่นมันเป็นคำถามปลูกป่าแล้วกินอะไร
เป็นคำถามว่าปลูกป่าแล้วกินอะไร
เออเออ
แต่ว่าอยู่นี่เขาถามว่าปลูกป่าแล้วเราจะเลือกกินอะไร
เออจะเลือกกินอะไร มีกระเจียวตัว
<laughs> บ่ ใส่ใส่กระเจียวน้ำแม่นบ่คะ
อ่าเดี๋ยวเด้อแม่นแม่นที่ปลูกกระเจียวนำ
อ๋อใส่กระเจียวน้ำ
เออตอนนี้บ่เห็นดอกมันมัน
ค่ะอันอัน
มันน่าจะลงหัวแล้วนี่ในนี้มันจะมีอันเอากระเจียวลงนำ
อ๋อ ค่ะ
อืม
มันบ่แม่นยามเดือนหกเนาะค่ะคันเป็นยามเดือนหกกันฝนตกห้วยเพิ่นก็สิ
อืม
เพิ่นก็สิขึ้นมาให้เฮาเห็นแหละเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่นตอนนี้ยังยังบ่ขึ้นแต่ว่าอยู่ในนี้จะมีแต่
อืม อันต้นยางเพิ่นต้นใหญ่อยู่เด้อค่ะพี่นี่คุณน่ะ
อืม
กวาดให้หนูเบิ่งแหน่ <laughs> พูดน่ะ
ใหญ่อยู่
พูดต้นบางใหญ่หนึ่งโอ้
แต่ว่าก็
ไปโค่นน่ะเสียดายเถอะค่ะ
เอ่อก็เหมือนกับสิเอากิ่งมาลงลงเฮ็ดเฮ็ดถ่าน
อื
อ่าถ่านก็คือถ่านเอ่อเราก็จะเฮ็ด
ม น้ำส้มควันไม้แม่นบ่คะอ๋อค่ะ
เอาน้ำส้มควันไม้แม่นเอาลิดกิ่งลงก่อนเพื่อที่จะให้ต้นไม้ซุมนี้มันมันขึ้น
ให้ต้นยางหน้านี่คืนเนาะค่ะเนาะ
แม่นให้ขึ้นยังตอนนี้มันมันขึ้นยากมันก็เลยเฮ็ดให้ต้นมันเหี่ยวลำต้นมันน้อย
อืม บ่เคยรู้เด้ค่ะว่าอันทางในนี่สิมีเป็นเป็นป่าไม้นะคะเป็นปลูกป่าน่ะนะเห็นแต่
อืม อืมอืม นี่เต็มหมดแถวนี้
เห็นแต่เนี่ยมาแต่ไกลๆเห็นเป็นโพนเห็นเป็นโพนจุ่มกลุ่มอยู่
เออมันมันจะเป็นพื้นที่สีเขียวถ้าเราเบิ่งในอั่นภาพถ่ายทางอากาศหรือแผนที่มันก็สิมีหม้องนี้มันก็จะเป็น
ค่ะ จ้ะ
เหมือนโอเอซิส
จ้ะ
อ่า
มันสิเป็นเขียวๆเป็นโน่นอยู่น่ะนะจ้ะ
แม่นแม่นมันจะเป็นโนนอยู่เพราะว่ามันมียางนา
อืม นี่ค่ะพี่น้องบอกว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไร
เออ อืม
นะคะมาเบิ่งค่ะ
ถ้าพวกใดบ่มีอันที่ที่มีสวนยางให้แนะนำให้ให้ปลูกป่าทางในเพื่อเราโค่นตัวนี้ลงอ่าสักมื้อมันต้องเอาต้นยางลงแม่นบ่
แม่นค่ะ
ถ้าเอาต้นยางลงแล้วมันก็จะยังยังใหม่พวกนี้อยู่ยางนาเนี่ยเหมาะกับเหมาะกับเอ่อสวนยางปลูกแซมในสวนยาง
ค่ะ แล้วก็เป็นพวกอันนี้เดี๋ยวค่ะเป็นสาระเป็น
หึ เสร็จแล้วนี่เราเราทดลองเบิ่งซื่อว่า
อ๋อ
ว่ามันมันจะได้ผลบ่เห็นเขาบอกว่าปลูกเออถ้าบ่ได้ก็เป็นหยังเราก็เอาออกเออเป็นเป็นทดลองก็บ่ได้เสียหายหยัง
คันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่คะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพี่เอ่อซื้อซื้อในมันมากิน
อืม
ก็เอามากาเอง
กาอะไรก็ปลูกเอง
เออก็ปลูกเอง
อ๋อ
ถ้าบ่ได้ผลก็เอาออกแค่นั้นเองแม่นบ่แม่นแม่นบ่ต้องเสียใจหยัง
บ่ต้องไปเสียใจ อ๋อบ่ต้องเสียใจคือเฮาเฮ็ดนี่เฮ็ดเป็นการทดลองเนาะค่ะ
เอ อแม่นแม่นเป็นการทดลองถ้าเราบ่ลองถ้าบ่ลองเราก็บ่รู้เด้
ค่ะ ไม่ลองไม่รู้เพิ่นว่า
แม่นได้ยินแต่คนอื่นเขาเว้าแม่นบ่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้แต่จักแม่นหรือบ่เราต้องลองเฮ็ดเอง
ค่ะ อืม ค่ะจักหน่อยนี่หนูว่าพี่ว่าได้ไปไสดอกพี่ก็สิมาวนเวียนเก็บเห็ดนำมื้อนี้แหละแม่นค่ะสิมาเก็บเห็ดในนี่หลายเด้อค่ะพี่น้องหลายหลายพุ่นค่ะ
เออเก็บเห็ดแม่นบ่ จะต้องเออ อืม
เบิ่งพุ่นน่ะพุ่นไปทางนี้แม่นเบิดบ่ค่ะพี่
แม่นแม่นยางนาหมด
อุ
อื้
ยตะอ่อนซ้อนค่ะ
ม ป่านี่เป็นป่ายางนา
ยางนาโดยเฉพาะเลยแต่ก่อนนี่เฮาเฮ็ดหยังอยู่บ่คะหม่องดินหม่องนี้
มันใหญ่แล้ว มันเคยเป็นนามาก่อน
เคยเป็นนามาก่อน
ก่อนก่อนที่จะเป็นสวนยางเนี่ยก็จะเป็นนานาแต่พ่อแต่แม
ค่ะ สภาพดินเพิ่นเป็น่เป็นดินแบบใดค่ะพี่
เป็นดินทรายทรายเม็ดน้อยนะทรายเลยเออ
เป็นทรายเม็ดน้อยแม่นบ่ ค่ะ
เออดินทรายเลยคันเฮาเร่งปุ๋ยเคมีเข้าไปหลายมันก็จะอ่าดินก็สิแข็งเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้อันพี่บ่ใส่พี่บ่ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
ส ค่ะสภาพดินเป็นจังไดซุมื้อนี้
เออมันก็มันก็ดีขึ้นนะเห็นบ่
ค่ะ
อืมน่ะมันก็ดีขึ้น
สภาพดินสิเป็นแบบนี้แล้วเนาะ
อืมนี่เพราะว่า
ใบไม้ค่ะ
เออใบไม้มันทับถมแล้วก็พี่สิบ่เอาเคมีเข้า
อืม อืม
สิว่าเอาแต่ก่อนมันเป็นยางนี่เคยใส่ปุ๋ยเคมีดินมันก็จะแห้งแข็ง
ที่แรกจากนาแล้วเรามาเฮ็ดเป็นสวนยางก่อนแม่นบ่คะ
แม่นแม่น
อ๋อ
นาก็เป็นสวนยางที่ว่าปีปีใดอันยางที่เขาอันรัฐบาลให้ปลูกยางนั่นล่ะปีสี่ได้ก็ปีแปดบ่ปีเจ็ดปีแปด
ปีเจ็ดค่ะ
อืมอืม
ปีสี่เจ็ดที่รัฐบาลอันที่เพิ่นรณรงค์ให้มีการปลูกยางนั่นนะจ้ะ
จ้ะ เออเออ เฮาก็ ตามเขาคือว่า
ค่ะ
จริงแล้วเฮาก็บ่ได้เหมาะกับการปลูกยาง
อืม สภาพพื้นที่เฮามันบ่เหมาะเนาะค่ะเนาะ
เออแม่นแม่นเฮาก็ไปคิดว่ามันสิเหมาะ
ค่ะ คิดว่ามันสิเหมาะกับมาเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดพอเฮ็ดเบิ่งแล้วต้นยางเฮามันก็บ่บ่ได้เต็มที่จังซี่เนาะค่ะ
แม่น อืม บ่ได้เต็มที่มันบ่ใหญ่คือทางภาคใต้อิหยังเขา
อ่า คือมันเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเพิ่นว่าเนาะ
อืมเฮาก็ต้องกลับ
อ๋อค่ะ
กลับมาวิถี
ดั้งเดิม
วิธีดั้งเดิมฟื้นฟูป่าลองฟื้นฟูป่าเบิ่ง
จ้ะ อุ้ยย่างมานี่บ่แม่นหน่อยๆไล่แหละนะคะพี่น้องผุนย่างมาผุนบักก้ายหนึ่งนะคะ ผุนล้วนแล้วมีแต่กกใหม่เบิดจักหน่อยนี่ เฮ็ดนี่บ่ต้องไปหาไกลค่ะหาในนี่ล่ะเฮ็ด เฮ็ดละโงก
เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าสิเก็บเห็ดออกเด้อ
เฮ็ดปวก อ่าพี่นาพี่นาเด้อเตรียมตัวว่าซั่นอันแย่ไข่มดแดงนี่เปิดให้แย่แล้วบ่คะ
เปิดแล้วเปิดแล้วใครสนใจมาสัมปทานเลย
เปิดแล้วว่าซั่น <laughs> โอ้ยเปิดแล้วเด้อว่าซั่นผู้สีมาแย่ไข่มดแดงค่ะ
แง่ฟรีค่ะแง่ฟรี แง่ฟรีแต่ว่าแบ่งให้เจ้าของสวน กิน <laughs> นั่นเอง
แย่ฟรีแต่ว่าให้เจ้าของสวนกินน้ำแน่เพิ่นมา
เออ
นี่ค่ะพี่น้องมดแดงอีหลีได้นี่เห็นบ่
ไม่มีความสามารถมาแง่เลย
นี่มดแดงอุ้ยกัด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  มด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 
ยางหน้ามดแดงแต่มันอยู่กับยางหน้าเนาะ
แมนค่ะมันมันใบใหญ่เด้
อืม
หลายเด้อค่ะนี่
อืม
หลายหั่งหลายค่ะเริ่มเริ่มหลายล่ะ หลายแล้วหลายแล้วค่ะกำลังเริ่มเริ่มล่ะ อ่อนซ่อนความอุดมสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง เป็นคำถามว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไร ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนเพิ่นบอกว่าปลูกป่าแล้วจะเลือกกินอะไรเพิ่นว่า แต่อ่อนซ่อนค่ะกำลังใหญ่ค่ะ
โอ้ ตรงบ่
ตรงบ่
ตรงไหน
อุ้ยตรงตรงตรง
ฮะ มันจะเกิดจากของ
ตรงตรง
ใส่
ตรงอยู่ค่ะนั่นดีนั่น
มันไกลบ่
เอาละเอาละมันสิกัดเจ้าของ
เออ
เอ้ยพุ่นน่ะคูโคบๆเลยพุ่น <laughs> โอ้ย โอ้ยสมชื่อว่าเพิ่นเลี้ยงอีหลีค่ะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงเลี้ยงมดแดงอีหลีค่ะ อุ้ยหลายได้พี่
อาหาร
พี่พี่ห้างหนึ่งพี่พุ่นพุ่นพุ่น
อาหารชั้นสูง อืม
โอ้ยมันต้องเอากระตามานำต้องเอาเนี่ยมาแย่นำพุ่นพุ่นพุ่น
เออ แม่นผล
พุ่นห้างสูงสูงพุ่นค่ะพุ่น
เออคนเข้ามาแงเขาได้หลายเด้
เออ
บางทีเขาก็แบ่งให้กิน
อืม
อ่าพวกที่อยู่ข้างๆนี่ล่ะ
แย่ข่อยแล้วก็เอาให้ข่อยกินน้ำแน่อย่าสีมาแย่ข่อยย่างเดียวว่าติ
เออเพิ่น เออเพิ่นมีของแง เขาเรียกว่าแงรอดแงรอดไว้หยัง
<laughs> ค่ะพี่ลำไพคะสุดท้ายละค่ะพี่หนูมีคำถามอยากถามพี่นิดนึงค่ะ
อืมอืม อืม
ว่าพี่เป็น พัฒนากร
อืม
อ่าเป็นพัฒนาชุมชน
ค่ะ
อันสามีพี่ก็เป็นข้าราชการตำรวจเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็คือทั้งคู่กะเงินเดือนกะ พอได้กินได้อยากอยู่นั่นนะค่ะ <laughs> เป็นหยังพี่คือว่ามาเฮ็ดปลูกป่าจังซี่นะจ้ะคือเขามีจุดมุ่งหมายแนวใดค่ะพี่
อืมอืมอืม อืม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 เป้าหมายหนึ่งก็คือเอ่อเป้าหมายหลักๆก็คือเฮา อยากคืนพื้นป่า ให้ให้กับพื้นที่แห่งนี้ อ่า เราใช้ประโยชน์มันมาโดนแล้ว
ค่ะ
อ่า คืนพื้นป่าก็คือ อ่า อยากให้มันเกิดความชุ่มชื้น ความอุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่ดั้งเดิมกลับมาเป็นคือเก่า มีเห็ดมีหยังคือเก่า อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือ ถ้าเราเกิดเกษียณขึ้นมา ตอนนี้เรายังพอมีแรงที่จะ อ่า เฮ็ดอิหยังก็ได้ จับหมากกระจก จับเสียม จับจอบได้ แต่ถ้าเกิดเรา ถ้าหกสิบปีเนาะเกษียณ
ค่ะ
เรากลับมา เรา เรายังมาเฮ็ดอันนี้อยู่ เราก็จะเบิดแรง บ่มีแรง อ่า ต้นไม้พวกนี้เราอาจจะบ่ได้ตัด เหมือนกับ อั่น ต้นไม้กับคนอันใดสิไปก่อนเนาะ แต่ว่าเราก็ทิ้งมรดกไว้ให้ลูกหลาน
อืมคือเฮ็ดเป็น
เออฝากเงินไว้กับดิน
เฮ็ดเป็นมรดกไว้
แม่น มรดกไว้ให้ลูกหลาน
เป็นเงินบำเหน็จบำนาญไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่น ส่วนเขาสิเอาหรือบ่เอาก็แล้วแต่เขา แต่เราถือว่าเป็นเงินฝาก ปีนี้มันส่ำนี้ ปีต่อไปต้นไม้ว่าแต่มันลงดินมันก็ต้องใหญ่ นับมื้อใหญ่ขึ้นเรื่อยเนาะมันบ่ได้อยู่คือเก่า
ค่ะ สาเหตุที่พี่ อั่น
เออ
มาเฮ็ดจั่งซี้ก็คือว่าเราเตรียมการไว้เนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่ารอให้เกษียณซะก่อน
แม่นแม่นเตรียมการแม่นแม่นแม่น เตรียมการไว้เพื่อเกษียณ
เตรียมการสำหรับข้าราชการเนาะพี่เนาะ
แม่นเราก็มานั่งมีความสุข
ค่ะ
อาจจะบ่ได้ร่ำรวยหยังดอกเฮ็ดเกษตร แต่มันมีความสุขทางใจ
ค่ะ
ประมาณนี้
เราได้อยู่กับธรรมชาติเนาะพี่เนาะ
แม่น อยู่กับธรรมชาติ อืม
อืม
มีต้นไม้ต้นหยัง
ก็คือเป้าหมายพี่คือ คือแบบนี้นะคะ
แม่นแม่นแม่น
คือเราต้องการคืนผืนป่า
ค่ะ คืนพื้นป่าให้โลก
อ๋อ
อืม
แล้วก็สร้างอากาศที่บริสุทธิ์เนาะ
อ่า สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้โลก
ค่ะ
แล้วก็ อ่าต้นไม้เป็นมรดกให้ลูกหลานต่อไป
สร้างเป็นมรดกเนาะ แล้วก็เป็นเงินฝากไว้เกษียณเราพร้อม
อ่าเป็นเงินฝากในวัยเกษียณ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ได้ออกกำลังกายนำเนาะค่ะพี่
ใช่ตอนนี้ ตอนนี้สี่ปี ต่อไปอีกสิบปี มันก็จะต้องใหญ่กว่านี้ เอ่ออีกสิบปี
ค่ะ
มันก็จะบ่อยู่คือเก่า มันก็บ่อยู่ส่ำนี้ประมาณนี้ใช่ใช่
อืม คือวางแผนไว้แม่นบ่คะอ๋อค่ะ
เป็นแผน
เป็น เป็นความคิดที่สุดยอดค่ะพี่น้องเป็นการวางแผนระยะยาวนะคะของ
ค่ะ อืมอืมอืม
หัวหน้าลำไพ คงศรีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อืม
ซุมื้อนี้พี่ยังเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นเฮ็ดงานอยู่ ยังบ่ทัน ยังบ่ทันเกษียณ
ยังบ่ทันได้เกษียณ
ก็อีกสิบปี ประมาณสิบปี
อีกสิบปีพอดีอั่น
ค่ะแต่พ่อบ้านเพิ่นลาออกแล้ว
อ๋อ
อ่าเพิ่นเป็นตำรวจเพิ่นลาออก เพิ่นอยากมาใช้ชีวิต
ค่ะ
อ่า ที่เหลือของเพิ่น
กับป่าไม้
ค่ะ อยู่กับป่า อยู่กับ
เพิ่นมักนาวาเกษตรเนาะค่ะเนาะเพิ่นมัก
แม่นแม่นค่ะเลาก็อายุ
เพิ่นมักแบบนี้ค่ะ
ห้าสิบสามปี แต่เลา
เลยหลีออกก่อน
ขอลาออกก่อนแม่น
ค่ะ
ลาออก
อืม
อืม มาใช้
ก็เป็น ก็เป็นความสุข
เป็นความสุขของไผของมัน
แม่นค่ะ
<chuckles> มันคือชีวิตของเราอีกอย่างหนึ่ง
ป่าคือชีวิต
ใช่ เออเดี๋ยวฝน
ค่ะ มันก็
เดี๋ยวต่อเท่าใดก็ยามใดรึเก็บเห็ด มาเก็บเห็ด
ไอ้ มาเก็บเห็ด เดี๋ยวหนูสิมาเก็บเห็ดเด้อ
เออเออ มาเก็บเห็ดเด้อ
มาเก็บเห็ดเด้อ คันถ้าคันถ้าอันเห็ดออกเดี๋ยว
<laughs> ได้ได้ได้เดี๋ยวมาได้ได้ได้ <laughs> เออเดี๋ยวมาเบิ่งหม้องเก็บเห็ดว่ามันเป็นแบบใด
เดี๋ยวพี่ลำไพโทรหาหนูเด้อ <laughs> เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหม้องเก็บเห็ดค่ะ
สีเหลือง สีขาว เออ เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาว เห็ดปวก เห็ดไข่ อิหยังมีหมดสารพัดเห็ดอยู่นี่
ค่ะ เพราะว่าเอาเชื้อเห็ดลงแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นเอาเชื้อเห็ด ไปซื้อ อั่น โอ้ ไปเอาเห็ดเฒ่าเฒ่าเขานั่น
ค่ะ
เอามาผสมเฮ็ดเป็นเชื้อเห็ด เลาเฮ็ดเองนะแฟนพี่อืม
ค่ะเอามาปั่นแม่นบ่คะ
เออ เอามาปั่นแล้วก็มาราด
อืม
ถ้าเราซื้อเขาเป็นขวดมันก็บ่ไหว เราต้องไป เอาเห็ดเถาเห็ดหยังมาเฮ็ดของเราเองแม่นเห็ดเถา
โอ้ซื้อเฮ็ดเฒ่าๆมาใส่ โอ้เฮ็ดเฒ่าๆนี่ก็มีประโยชน์คือกันกับคนเฒ่าๆเนาะพี่เนาะ
<laughs> คนเฒ่าบ่ค่อย
คนโอ้ยคนเฒ่านี่ก็มีประโยชน์ละเนาะ
คนเฒ่ามีประโยชน์เนาะ เออ
นี่หาบอกว่าคนเฒ่าว่ามีประโยชน์ <laughs> เอาขอบคุณได้หลายค่ะ
เออ
พี่ลำไพขอบคุณได้หลายที่
จ้าจ้าขอบคุณมากขอบคุณที่มาเยี่ยมนะ
ขอบคุณที่ไอ
<chuckles> ฝากติดตามช่องค่ะ
ค่ะ
หมอลำทำเกษตร เอ่อ นอกจากสวนแห่งนี้แล้วเพิ่นก็ไปหม้องหลายบ่อนค่ะฝากพี่น้อง
<laughs> จ้า
เอ่อ ติดตามนะคะ เป็นประโยชน์หลาย
ค่ะ
นะคะ มี อ่า องค์ความรู้ มีคลิปใหม่ๆนะคะ
จ้า
เจ้าของ
ไปทุกมือค่ะ <laughs> เลาะทุกมือค่ะ
เออ เออ <laughs> ด้วยความตั้งใจนี่ฮ้อนขนาดเลยเพิ่นมาเยี่ยมมื้อนี้
ค่ะ โอ้ย ค่ะ
เออ แวะมาเยี่ยมนี่อ้า
ฮ้อนฮ้อนค่ะ
ฮ้อ
ขอบคุณพี่ลำไพหลายๆค่ะ
นฮ้อน จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวตอนอันฝนตกห้วย
อืมอืมเห็ดออก
เฮ็ด ออกเด้อ
เดี๋ยวสิ อั่น เชิญมาเก็บเห็ดนำ <chuckles>
จ้า ขอบคุณจ้า
จ้า จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้า